สวัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ มาเล่นไปไกวเปกันนะคะเพื่อนๆไกวเปตั้งนิดนึงนอนก่อน เมื่อยขา เมื่อยขานะคะ สนุกสนาน คิดถึงตอนเป็นเด็กเนาะ คิดถึงตอนเป็นเด็กนี่อ่าที่บ้านเราก็อ่า ใช้เชือกเนาะ ใช้เชือกใช้เชือกอ่าผูกกับต้นไม้แล้วก็แกว่งอันนี้เขาทำให้เด็กเล่นนะคะ แต่ยายก็อยากสนุก <laughs> อยากสนุกเออไม่มีใครก็เลยมานั่งเปรก่อนถ่ายวิดีโอสักนิดนึง อ่าถ่ายวิดีโอสักนิดนึงมันก็ไม่ขาดหรอกมันเป็นโซ่จ้ะมันเป็นโซ่นะคะเพื่อนๆคลิปนี้ยายปิดเตียงเด้อเพราะว่าเสียงทั้งเสียงเพลง เสียงเพลงเสียงรถอยู่ในเขตชุมชนนะคะข้างๆเนี่ยก็เป็นอ่าชุมชน พอยายมาธุระยายก็เลยจอดรถแล้วก็มาเล่นเปรสักนิดนึง เดินถ่ายวิดีโอต่อ มันพอได้หายปวดเมื่อยเนาะ พอได้หายปวดเมื่อย สักนิดนึง มัน แกว่งไปมันก็อ่าสนุกเนาะตามภาษา <laughs> ก็มีทุกสถานที่เด้อพี่น้องจ๋า ประเทศไอซ์แลนด์น่ะมีทุกสถานที่ เพราะว่าแต่แต่ละเขตเขาก็จะ พาลูกหลานเล่นเนาะเขาก็จะมีทุกสถานที่ ไปเราก็เดินไปทางนี้ เดินไปนะคะ ยายต้องปิดเสียงเพราะเสียงรถแล้วก็เสียงเขาเปิดเพลงในรถก็มี เสียงเขาตัดหญ้าไปด้วย ก็พาชมเด้อพี่น้องจ้ะ พาชมอันนี้ก็เขตหมู่บ้านนะเนี่ยเขตหมู่บ้านแล้วก็ลงมา ใน แอ่งนิดนึงทางเขาเดินนะ ทางเดินแต่มีรถจอดเพราะว่ารถเขามาทำงานเขามาตัดหญ้าด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะเออ คัน ไอ้นั้นก็มาไม่ได้หรอกอันนี้มันไม่ใช่ถนน อ่ารถ แต่มันเป็น ถนนคนเดินและก็มอเตอร์ไซค์ ที่เขามาได้ก็เพราะว่าเขาทำงานตัดหญ้าเนาะเขาเขามาตัดหญ้าแล้วเขาก็เอารถมาจอด เอารถมาจอดแล้วเขาก็ลงไปตัดหญ้าข้างล่าง พอหญ้าเริ่มขึ้นสูงเขาก็เริ่มตัดแล้วเด้อพี่น้องจ้าเขาก็เริ่มตัด ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็มีดอกไม้หลายชนิดอยู่นะแต่แบบว่า อ่า มันมีใบมีดอกเนาะเออ ยายเอากล้อง หันมาทางนี้ก่อนมีคนเดิน มีคนเดินเกรงใจเขาหันกล้องมาหาป่า ดอกไม้ เห็นไหมข้างข้างในนั่นนะก็เป็นบ้านเขา คุยกันเสียงดังลั่นเลยยายปิดเสียง ขอปิดเสียงก่อน เพราะว่าเขาเดินแล้วเขา จูง ไปด้วยเนาะ จูง ลูกเขาไปด้วยเออ จะพูดก็กลัวว่าเราพูดคำหยาบ <laughs> เพราะประเทศนี้ก็ชอบเลี้ยงแบบนั้นเนาะ ชอบเลี้ยงแบบนั้น ป่ะเราก็เดินไปตามภาษาเรานี่แหละ พอได้เห็น พอได้เห็นวิวทิวทัศน์เด้อพี่น้องจ้า ว่าแต่ตรงนี้มัน ไม่มีดอกลูปิน่านะก็จะมีหญ้าและก็ มี ดอกฟานสินโตดอกฟานสินโตเขาก็เริ่มตัดออกมาหมดแล้ว ตัดไปเรื่อย ตัดไปเรื่อยนะคะนี่บริเวณบ้านเขาบ้านแถวนี้ อ่ามันเป็นเหมือนถ้า ถ้าเป็นบ้านเรา ก็ อ่าที่เขาทำเป็นห้องแถวเนาะยาวๆไปเลยแต่เขาไม่ได้อยู่เป็นตึก ภาษาที่นี่เขาเรียกว่าร้าวราดฮูด เกือบจะบอกว่าร้าวฮูด ราดฮูดคือมันอยู่ยาวๆแล้วก็ติดกัน คนก็อยู่เป็นห้องเป็นห้อง มาแต่ละล็อกแต่ละล็อก บ้านหนึ่งเขาก็มีอยู่สองสามห้องอยู่นะ เขาก็กว้างอยู่ เออ ยายหันกล้องออกมาข้างไม่ใช่อะไรดอกเด้อข้างหน้ามีคนเดิน ถ้าเขาเดินไปพ้นแล้วยายก็จะหันกล้องไปตามถนนเหมือนเก่า อันนี้ก็ ดูนะคะยายขอวนให้ดูเด้อพี่น้องจ๋าวนให้ดู วนให้ดูสักนิดหนึ่งมีดอกฟันสิงโตอยู่ตรงนี้ เดินมั่งหยุดมั่งแหละวนให้ดูมั่ง พอดอกไม้เนาะ ยืน ยืนรอให้คนไป <laughs> ซูมนิดนึง นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเราก็เดินตามภาษาดูมาดูรูปตรงนี้เด้อจ้ะเขาทำสัญลักษณ์แบบเด็ก มันเป็นเหล็กเด้อพี่น้องจ้ะมันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กแล้วก็ก็ทำ เป็นรูป เก่งนะเห็นไหม เดี๋ยวยายจะ ถ่ายดูใกล้ๆถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกจับมือกันอยู่วงกลมเนาะเล่นเล่นตีจับบ่ <laughs> จะเล่นตีจับเขาก็ทำรูปจำลองไว้ เด็กๆมาเขาก็จะนั่งเล่นอยู่นะเนี่ยเขาก็นั่งเล่นก็เดินกับพ่อแม่เขาเขาก็จะนั่งเล่นเห็นไหมหมู่บ้านเขาอยู่ข้างใน เราก็จะเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้เด้อพี่น้องจ้าเดินชมวิว เดินชมวิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อมันวันนี้ แดดอ่อนอยู่อืม ฝนไม่ตกแดดอ่อนๆมีดอกฟานตินโตพอให้เห็นอยู่นะคะ ประเทศไอซ์แลนด์นำกันทุกซอกทุกมุมตอนนี้ก็คือดอกฟันสิงโตกับดอกอาลูปีน่าเลย นี่ก็ฟันสิงโต ดอกหญ้าดอกหญ้าจะดอกหญ้า ดอกหญ้าจะดอกหญ้ายายเอากล้องหลบมุมให้ดูตรงนี้เด้อเพราะข้างหน้ามีอ่าฝรั่งเดินสามคน ดียาย ไม่ได้เปิดเสียงให้ได้ยินในช่วงนี้เพราะว่า อ่ามีเสียงเพลงเยอะยายก็เลยปิดเสียงเลย ปิดเสียงเลย ก็เดินตามภาษาเรานี่แหละ เดินตามภาษาเรา เรา ใครที่ชมวิดีโอยายเอ๊ะทำไมไม่มีคนเพราะว่าตรงไหนที่มีคนยายก็ต้องเอากล้องหลบนะคะพี่น้องจ๋า เอากล้องหลบ เอากล้องหลบนะคะ ต้นไม้เขาก็มีต้นไม้แบบนี้ ต้นไม้ที่เขาปลูกนะคะ ปลูกแบบนี้เขาก็ใช้งานได้นะคะพี่น้องจ๋าเขาก็เอาไปทำ กระดานทำอะไรได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางโน้นอีกนิดหนึ่งก็จะขอจบคลิปดูเนาะ ไปทางโน้นอีกนิดหนึ่ง เดินพอได้ มีคลิปลงเด้อพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ แล้วก็ ขอบคุณมากๆใครที่แบบมีเวลาแว่ง แวะเยี่ยม ธรรมชาติ ยายก็บอกว่าแหว่ง <laughs> แวะเยี่ยมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ อีกหน่อยมันก็ ธรรมชาติก็เริ่มหมดไปเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ก็มีความเจริญก็ธรรมชาติก็เริ่มหมดไปประเทศไอซ์แลนด์ยังอีกนานหรอกธรรมชาติอ่ะ เพราะแต่หมู่บ้านเขาก็ขยายขึ้นเร็วมากเลยนะยายมาอยู่ ตั้งแต่หมู่บ้านเป็นป่าเริ่มขยายขึ้นมากเลยเห็นทางไหมคะ ทางนี้เราเดินไปนี่ก็มี สะพานข้ามนะคะ ที่เขามีคลองระบายน้ำ ระบายน้ำเห็นไหมคะก็มีสะพานให้ข้าม ทุกสถานที่มันก็สะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องจ๋า ทุกสถานที่เขาก็สะอาดสะอ้านหมู่บ้าน จริงแล้วยายน่ะอยากจะ เอารถไปจอดฝั่งนู้น ก็เลยมาทำธุระอยู่ฝั่งนี้ก็เลยเดินเอาฝั่งนี้ดีกว่า เดินเอาฝั่งนี้เอา เดินเอาฝั่งนี้ เราก็เอ้ยยายไอ้ ซูมให้ดูดอกฟันสิงโตด้วยพี่น้องจ้ะ ซูมให้ดู เราก็จะเดินไปอีกสักพักหนึ่งเนาะ เดินไปสักพักหนึ่ง ทุกถนนทุกสถานที่ก็มีแต่ อ่า ดอกไม้ ดอกไม้นะคะข้างบนก็มีถนนใหญ่ ยายปิดเสียง เสียงรถมันวิ่งแล้วมันดังทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้มอเตอร์ไซค์ก็มีเยอะเออ มอเตอร์ไซค์ก็มีเยอะนะคะ มอเตอร์ไซค์ อืมยายซูมให้ดูบ้านนะคะ ยายซูมให้ดูหมู่บ้าน มีป่าอยู่นิดนึง โอเคเนาะก็ประมาณนี้แหละ อืมวนวน วนวนให้ดูนะคะ วนวนให้ดูนะคะเพื่อนเพื่อน วิวทิวทัศน์ก็ว่าเออใครที่ดูคลิปยายยายทำอะไรเนี่ยวนไปวนมา โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะบ๊ายบายยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยค่ะบ๊ายบาย